กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะ เกมมาแล้วสโตร์ไทยนะปรับใหม่ทำใหม่นะฮะแล้วก็พัฒนาใหม่นะเล่นง่ายกว่าเดิมด้วยนะฮะก็มากับพร้อมเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยนะฮะก็มาเล่นกันได้นะสำหรับ Dragonheir Silent Gods Reborn นะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัย Top Top Up มีทุกเกมถ้าเลือกเติมมาไปเก็บเลยสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นพุทธิลิงเว็บเซเซโลคาบาพับจีฟรีไฟอาร์วีมีชั่นทุกวันของใครจะเรียกเกนชินแพ็ก นะตามนี้เลยนะทักมาได้ที่เพจจะมีให้บริการนะ ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาทำไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม เนี่ย ได้ทำการปรับใหม่ นะให้มันเล่นง่ายกว่าเดิมภาพสวย มีคำต่อท้ายว่า Reborn เนี่ยกลับมาทวงความยิ่งใหญ่บนสโตร์ไทยอีกแล้วทาง iOS และ Android นะฮะ เราเคยเล่นกันแล้วนะฮะแต่ว่า เขาได้ปรับใหม่แล้วทำเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยนะเข้ามาจะเป็น new server เลย เลือกได้นะครับ จะมีทั้ง camping พี วี พี Guild War ปรุงอาหาร item dungeon ต่างๆระบบ co-op นะมีหมดนะ เนี่ยภาพสวยขึ้นอันเก่ามันเล่นยากมากนะ แล้วก็โปรแกรมจะรอมันก็แตกๆเนาะ อันนี้เหมือนทำดีขึ้นนะ แอตแทกเรียบจะรออะไร เพราะอันเก่ามันเล่นยากนะ อันนี้น่าจะง่ายขึ้นเยอะ เอาแล้วก็เผาต่างๆตึงๆก็ร่วม ห้ำหั่นกันเช่นเดิมนะ แม้ภาพมันสวยขึ้นไม่แตกเลยนะ สมัยก่อนภาพมันจะแตกๆมันจะเหมือนไม่รองรับโปรแกรมจำลอง ไม่มีแดะไม่ไม่แตกนะเนี่ยกิฟเลยเนี่ย ใช้ skill ไปให้หมดนะ ไอเซิร์ฟเก่านี่โอ้โห เข้มเข้มตัวละครนะ หวังว่าใช้ชื่อคำว่า Reborn แล้วน่าจะ ดีขึ้นเยอะนะครับผมเนาะ โหลดเล่นได้ครับงานดีสโตร์ไทย ทำใหม่ กราฟิกดีขึ้นเยอะนะ ผู้เสียสละปราบมังกรอยู่นี่แล้ว บินเลยลูก ถ้าใครเปิดเสียงก็จะเลยเสียงร้องจ้าก <laughs> บึ้มเนี่ย กลายร่างเป็น สาวสวย ถ้าจำไม่ผิด เชบะ ประมาณนี้ มาดูระบบจริงๆใครไม่เคยเล่น จำไม่ได้ นี่เราเลือกเลยเราจะเผาเผาไหนนะผม อันนี้คนหรือเปล่า มันไม่เท่สักเผ่าเลยเว้ย อันนี้น่าจะเป็นเวทนะ เทไม่เทก็แล้วแต่นะ ผมอยากโศกไปก่อน หน้าเกลี้ยงไปต้องมีรอยแผลหน่อยนะ นี่แหละ มันปรับได้แบบนี้จริงหรือเปล่านี่นะ <laughs> กลัวกดเข้าไปแล้วแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งอะ มีเปลี่ยนสีผมไหมครับผม ไม่มีไปก่อนแล้ว ตั้งชื่อเราไปนะผม ไปธงโลกกว้าง โอ้หมุนติ้วเลย อ๋อผมโหลดอยู่ด้านหลังนะ นี่ไม่ได้ปรับภาพนะ ปรับภาพจะสวยกว่านี้ นี่ฮะโหลดเพิ่งได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม เดี๋ยวค่อยไปตั้งค่ามันเพิ่งสอนนะผม เฮ้ยเป็นเหมือนเดิมว่ะ โปรแกรมจำลองเป็นเหมือนเดิมเลยเนี่ย เนี่ยพื้นที่มันดำเนี่ย ผมนึกว่ามันเต้งปรับแล้วนะเนี่ย โถ่เอ้ย เนี่ย โปรแกรมจำลองยังเป็นดำๆปื้ดๆอยู่นะ เสียอรรถรสเลยครับผม โอ้โหตอนแรกมันนึกว่าผมนึกว่ามันปรับแล้วนะ เพราะว่าไอ้ตรงด่านมังกรมันไม่มีรอยดำเลยนะ เนี่ยยังโหลดอยู่นะผม เอา very fast ไปเลยเนี่ย จะ slow load ทำไมเนาะ แล้วก็ปรับไม่ได้ว่ะ ยังไม่ให้ปรับตอนนี้ครับกราฟิก คือถ้าโหลดเร็วๆเลยมันจะกระตุกไง มันเลย very fast เอ้ยไอ้ slow ไปก่อน ค่อยๆโหลดทีละนิด ปรับสุดนะฮะภาพจะสวยมากๆนะ ปรับระบบใหม่นะไม่รู้ปรับอะไรบ้างนะ มีคำว่ารีบอลขึ้นมาแล้ว อ้าว ผิดทางเปล่า <laughs> โอเคนะ ได้บูแล้วหรือยัง ก็แนวสำรวจนะตัดฉากต่อสู้ turn-based ในโลกกว้าง นี่ตัวแรกที่เราจะปราบ หรือว่าเป็นพวกเรานะได้น่าจะเป็นพวกเรานะ อันนี้น่าจะศัตรูแล้วครับผม อ่าดำๆหายแล้ว นี่แดคูล่าตัวเก่งเรานะ ยังไม่หายว่าไอ้ดำๆตรงเนี้ย ไปเยี่ยงเนี่ย จอมเวท ทำในมือถือไม่มีปัญหานะ ปล่อยสัตว์ อินทรีดำได้ด้วยนะ ไม่รู้ของใครนะ นี่อัปเกรดไปก่อนนะผม อัพตัวหลักไปก่อนง่ายๆเนี่ยแป๊บเดียวก็อัพเต็ม เต็มแล้วเนี่ย โหลด slow มันช้า นี่มีหนอนด้วย กดคูณสองไปครับผมอ๋อยังไม่ได้นะ ไปเยี่ยงอุกาบาต นี่ไงไอตัวนี้เสกเสกสัตว์นะ ปั๊บดาบเสกสัตว์ ใครสนใจจัดได้เลยนะ เสกเผากับเสกอินซีนะฮะ เดี๋ยวนะ มันยังไม่ให้ปรับภาพเหรอเฮ้ยท่าน อ่ามาถึงก็ให้ซัมมอนก่อนเลยครับผม ปรับไงไม่ต้องง่ายกว่าเดิมเลย เออเขาว่าง่ายกว่าเดิม มีโหมดใหม่นะ เด้งออกว่าแล้วเชียวนะฮะ ใครเด้งออกโปรแกรมจะลองให้ตั้งค่าเป็น หกเอ่อสามสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ เดี๋ยวมันรีเซ็ต เพราะว่าไอ้นี่ เพิ่งโหลดเสร็จเนาะ หายหมด หาย ปรับสามสิบพอนะฮะ สามสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีภาษาด้วย โถ ไม่มีภาษาไทยครับ เซิร์ฟใหม่ มาพร้อมกับเซิร์ฟใหม่ทำใหม่เล่นง่ายขึ้นเนี่ย แล้วคนที่เล่นเซิร์ฟเก่าอยู่ทำไงวะเนี่ย คือเข้ามาไม่ต้องเลือกเลยครับเดี๋ยวมันเลือกเอง
Let's go. We need to take a boat from here. All right, hold on tight.
นี่ปรับสุดแล้วเหรอเนี่ย ไม่ต่างเลยเนี่ย
This dice is correct.
ก็สำรวจไปครับผม
Oh, your ball. The dice said that it
ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก
Cheer up.
เฮ้ย กิ้งด้วย เหมือนมันทำใหม่นะ เออ แต่ก่อนไม่เห็นมีกิ้งอย่างนี้เลย
A strange device.
จำไม่ค่อยได้นะ
Well, seeing you.
เอาละครับ อัปเกรด ตัวหลัก มันยังไม่ให้อัพเพื่อนเลยอะ หรือว่าเพื่อนก็ได้ไปด้วยตะกี้นะผม เนี่ย ไอ้ดำๆตรงนี้มันไม่ต้องแปะอยู่ตลอดเวลา ผมไม่เข้าใจ ในโปรแกรมจำลองด้วย
I shall stand.
โดยเฉพาะโปรแกรมจำลองนะตั้งแต่สมัยแรกๆแล้ว มือถือไม่เป็นเลยฮะ พี ซี ก็ไม่รู้ว่าจะโหลดตรงไหนนะฮะ อ๋อ มี มี พี ซี อยู่ครับ โหลดใน Steam นะฮะ อ่า โหลดใน Steam ได้ โปรแกรมจำลองมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่า ถ้าใครอยากไม่มีตรงนี้นะครับ ไปโหลดใน Steam เลยนะครับ น่าจะลื่นกว่า ชื่อนี้เลย ต่อด้วย ต่อท้ายด้วย Reborn นะ เดี๋ยว ยังไงก็เห็นหัวข้อคลิปอยู่แล้ว ก็ลองดูนะครับ ทำใหม่ ปรับใหม่ เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเนี่ย อันนี้เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ ผมก็จำไม่ได้เซิร์ฟเวอร์เก่าเป็นยังไง
Let
นี่ได้นี่เป็นเพื่อนร่วมทางนะ นี่ก็ลองเอาไปเล่นดู กราฟิกประมาณนี้ นัก dark dark หน่อยนะครับ นี่หายแล้ว พื้น อ่า แต่ว่าไปโหลดใน พี ซี ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Steam มาให้ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
Worry not. I am here.